เร็ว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  มันว่ายมาเลยนะเนี่ยตัวแดงเห็นไหมทุกคนเร็ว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  อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ มาเร็ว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  นี่ทุกคนมันว่ายมาตามเสียงมาเร็ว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  ถ้ามองดีๆจะเห็นเห็นไหมมันอยู่ใต้น้ำนั่น มันอยู่ใต้น้ำนั่นมาเร็ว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  ถ้าดูดีๆมันจะรู้น่ะไหนไหมเห็นไหม ยังไม่ให้ค่ะเดี๋ยวตอนให้ตอนเย็นนู่นๆเร็ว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 โอ้ขึ้นมาเยอะเลยอะ ว่ายกันสนุกสนานเชียว ว่ายกันสนุกสนานเชียว ต้นต้นไม้ก่อน ใบชมพูชมพู โดนแมลงกินหมด นี่ต้นเงาะใบฉ่ำเลยต้นเงาะ ต้นเงาะใบฉ่ำ ปลาไอปลาคาร์ฟค่ะเนี่ยมันว่ายตามทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันว่ายตามดิฉันนะมันมัน ในน้ำอ่ะมันได้ยินเสียงเราเดินนะมันรู้นะ โน่นเต่าเต่ามันรู้มาแหละมันว่ายมาหน่อยปะ แต่ยังไม่ให้หรอกเดี๋ยวแม่เขามาให้ตอนเย็นๆสักห้าโมงหกโมง ค่อยมาให้มัน ห้าโมงหกโมงค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา นี่ฉันมาเร็วเพราะว่า บรรยากาศดี ไม่มีแดดเลยฝนลงฉ่ำเลยวันนี้ แดดไม่มีเลยจ้า เร็ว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  นี่นี่นี่ เร็ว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  เร็ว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  มา โน่นโน่น มันไม่มีทุเรียนไง ทุเรียนต้องขายทุเรียนให้หมดก่อน ตอนนี้ไม่มีทุเรียนแล้วก็เลยแบบ ทำนู่นทำนี่ที่บ้านเสร็จแล้วก็เลยแบบมา มาบ้านสวนดีกว่ามาดูนู่นดูนี่ดีกว่า อยู่แบบชิวๆอยู่แบบบายใจบายใจ มาดูผลผลิตแห่งความเหน็ดเหนื่อย มาดูผลผลิตแห่งความ เหน็ดเหนื่อยค่ะ นี่ต้นนี้ก็มีใบ นี่ใบแตกเยอะ เดี๋ยวก็แตกใบชำ ลิ้นจี่ลิ้นใจ ลิ้นจี่ลิ้นใจ วันนี้ทุเรียนมาส่งแล้วเนื้อกำลังกินเลยเอาได้ทานแล้วเหรอคะพี่เงาะ ทำไมได้ทานเร็วจังไปสุกแล้วมันไปถึงแล้วมันสุกเลยเหรอ ถึงแล้วมันสุกเลยเหรอ มีคนงานอยู่สองสามคนเองเขาทำอะไรไม่รู้ เขาตั้งไอ้นี่ละ โครงหลังโครงหลังคาแล้ว ทุเรียนยังไม่ถึงเลยพี่รอแป๊บนึงนะพี่เอฟวันไหน เนื้อไก่ฉีกใช่ใช่ก็บอกแล้วว่าทุเรียนดิฉันน่ะมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินทุเรียน มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนแก่ ไม่ชอบกินทุเรียนแบบนิ่มอ่ะ ต้องเอฟทุเรียนดิฉันไปกินจ้ะ เชื่อสิ วันนี้มีอีก สั่งตั้งแต่วันเสาร์ ผมก็จะอายุอายะนิดนึงนะคะ ผมก็จะแบบกระเดิดกระเด้อนิดนึงเด้อ อย่าว่ากันนะ อยู่แบบ ชาวสวน ผมมันก็จะแบบ อ๋อแม่อ้อยขอบคุณค่ะ มันก็จะแบบอันนี้นิดนึง ไม่ได้อาบน้ำด้วยตอนเช้าขี้เกียจ <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แบบ ลุกมาเลย ขี้เกียจ ต้องได้ให้ตาเอาหวีมาให้ กี้ไม่ได้ถือหวีมาด้วย คนผมแบบ อย่างเงี้ยทุกคนมันก็แบบกระเซาะกระเซิงนิดนึง วันนี้มีไหมน่ายังไม่มั่นใจค่ะมันมีพายุเข้าอะค่ะ ไม่มั่นใจเลยว่าวันนี้จะมีทุเรียนขายไหมนะคะ ทำไวทำตาม step งานค่ะ เขาก็ทำตาม step ของเขา มันไม่มีฟิลเตอร์แว่น <laughs> ไม่มีฟิลเตอร์แว่นค่ะ ฟิลเตอร์แว่นไม่มี นี่ขึ้นหลังคาแล้วอุ้ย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 ปลา ไม่ได้ขึ้นชั้นสองนะคะขึ้นหลังคาแล้วค่ะ กำลังขึ้นคิ้วหลังคาแล้ว กำลังขึ้นคิ้วหลังคาแล้ว งานต่อไปก็เขาเตรียมจะอันนี้ เขาเตรียมจะก่ออิฐก่อใจแล้ว อืม มีคนตามทุเรียนใครมาตามในนี้ไม่ได้ค่ะพี่พี่สั่งช่องทางไหนพี่ต้องไปตามช่องทางนั้น พี่มาสั่งมาตามตรงนี้ดิฉันจะไปเช็คให้พี่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าดิฉันมีแอดมินรับออเดอร์ค่ะคุณพี่ คุณพี่ต้องไปตามในช่องทางที่ คุณพี่สั่งซื้อคุณพี่สั่งซื้อช่องทางไหนคุณพี่ไปตามแอดมินเลยแล้วก็ ขอดูอะไรนะ เอ่อเลขไปรษณีย์อ่ะเขาเรียกอะไรนะ ขอดูอะไรนะ ใช่ใช่เช็คอะไรแหละเช็คเลขอะไรเขาเรียกเลขอะไรอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละต้องไปเช็คอันนั้นเออเลขพัสดุ ไปเลขพัสดุไปเช็คเลขพัสดุขอเลขพัสดุจากแอดมินถ้าปกติถ้าแอดมินส่งของให้แล้วอ่ะจะเช็คเลขพัสดุได้ทันที tracking เออ tracking อะไรนั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละค่ะ เออเขาเรียกเลขอะไรอ่ะ tracking หรืออะไรนั่นแหละ ต้องไปเช็คเลขอันนั้นค่ะ เข้าบอดได้ ทำไมอ่ะทำไมเข้าไม่สั่งตั้งแต่วันไหนเนี่ย ฮะ เออเหนื่อยเจอลูกค้าแบบนี้เหนื่อยแล้ว พี่สั่งตั้งแต่วันไหน พี่สั่งตั้งแต่วันไหน สั่งของตั้งแต่วันไหน เดี๋ยวพาเดินชมตอนเย็นๆค่ะ วันเสาร์ที่แล้วโอ้ยทำไมมันนานขนาดนี้ล่ะ แล้วทำไมมันจะนานขนาดนี้ล่ะสั่งกับใคร สั่งกับใครเสาร์ที่แล้วสั่งกับใครนี่มันวันศุกร์แล้วเป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้แล้วสั่งกับมิจฉาชีพหรือเปล่าสั่งกับใคร โอนเงินใคร โอนเงินเข้าบัญชีชื่ออะไร โอนเงินเข้าบัญชีชื่ออะไร โอนเงินเข้าบัญชีชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อไพวันไหม ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เป็นไปไม่ได้หรอก บัญชีชื่ออะไรดูดีๆ ส่งมาสิส่งอันนี้มา ส่งอะไรนะ ส่งข้อความมาในอันนี้เลย ใน TikTok เป็นไปไม่ได้ค่ะถ้าวันเสาร์ไม่ได้เลย วันนี้มันวันวันศุกร์แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ส่งสลิปส่งอะไรมาเลย ไม่เพราะว่าของส่งวันต่อวันค่ะ ของส่งวันต่อวันเลยสมมุติพี่สั่งวันนี้ถ้าสั่งวันนี้รอบเย็นกับรอบค่ำ พัสดุทั้งหมดจะต้องส่งพรุ่งนี้เช้าค่ะ ส่งมาสิส่งข้อมูลมา มันไม่เป็นไปแล้วไม่ได้หรอกส่งมาเลย ใช่เป็นไปไม่ได้หรอกส่งมาเลย ส่งมาทางของข้อมูลทั้งหมดมาทางหลังบ้าน เดี๋ยวให้แอดมินดูแล ส่งข้อมูลทั้งหมดมาที่หลังบ้านเลย ใช่ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่า เป็นไปไม่ได้เพราะว่าของทั้งหมดจะต้องสมมุติว่าพี่สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันที step step งานต้องเป็นแบบนั้นค่ะ และปกติไม่มีหลุดค่ะไม่มีหลุดเป็นไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยว เออแล้วเช็คจากอันนี้ไม่ได้ด้วยนะ ของเราสองวันเองใช่ใช่ส่งมาหรือยังพี่แล้วเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ไปดูแป๊บหนึ่ง ส่งมาหรือยัง พี่ซื้อวันศุกร์บ่ายๆวันเสาร์ได้แล้วเร็วมากของต้องส่งวันต่อวันเท่านั้นค่ะออเดอร์ไม่มีมีค้างไม่ได้ค่ะ อันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วยิ่งยิ่งยิ่ง ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย มีบ้านฟ้าไหมรู้จักบ้านฟ้าไหม รู้จักบ้านฟ้าดิฉันไหมคะ ถ้ามีรบกวนส่งที่บ้านฟ้าหน่อยได้ไหม ชื่อไพวันวรรณบุตรผู้ติดตามสี่ล้าน โอเคโอเคได้ค่ะอ่ะพี่ส่งมาเลยเดี๋ยวดู ตอนนี้เลยนะเพราะว่าส่งอันนี้หนูจะต้องออกจากนี่ดูไม่ได้พี่ส่งมาเลยโอเคโอเค บ้านฟ้านะคะบ้านฟ้านะเดี๋ยวให้แอดมินดูแลตอนนี้เลยเดี๋ยวส่งเข้ากลุ่ม เอ๊ะผิดพลาดตรงไหนเนาะ พี่สั่งไอ้นี่หรือเปล่า พี่สั่งโปรหรือเปล่า เอ๊ะไม่น่าหลุดรอดได้นะ ถ้าช้าจะมีแค่กรณีเดียวคือสั่งโปร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูของพี่เขาค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแปลกอะเป็นไปได้ยังไง อ่ะรอ ชื่อพี่วิไลใช่ไหม ชื่อพี่วิไลเหรอชื่อว่าอะไรคะ คุณพี่วิไลใช่ไหม โอเคโอเค ฮะ พี่วิไลวันที่แปดมย สถานะขึ้นรอจัดส่งอ่ะเดี๋ยวส่งไปเลย เดี๋ยวส่งให้แอดมินดูเลยตอนนี้เลย สถานะขึ้นรอจัดส่ง เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวส่งให้ดูตอนนี้เลยพี่วิไลเดี๋ยวจัดการให้ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย แป๊บนึงนะคะ ทำไมพัสดุของลูกค้าท่านนี้ ถึงได้ช้าคะ รบกวนเช็คให้ลูกค้าด่วนค่ะ พี่เวลาหนูส่งข้อมูลเข้าบ้านเข้ากลุ่มแล้วนะคะ ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคหนูให้ลูกหนูให้อันนี้ดูแล้วไม่ต้องกลัวนะคะถ้าสมมติสินค้ามีปัญหาเดี๋ยวให้แอดมินตามให้แล้วก็ ส่งพัสดุอันใหม่ไปให้หรือว่าพี่วิไลสามารถขอรับเงินคืนได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้เช็คแล้วเดี๋ยวให้เด็กเช็คแล้วค่ะแป๊บหนึ่ง ทีแรกกลัวว่าโอนให้ให้มิจฉาชีพไงเพราะว่าเคสแบบนี้ไม่มีไม่ค่อยมีเลยไม่แทบไม่มีเลยถ้าร้อยเคสจะมีสักเคสหนึ่งหรือบางทีไม่มีเลย เดี๋ยวให้ดูดูแลแล้วค่ะถ้ามีปัญหายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิไลขอรับเงินคืนได้เลยค่ะ บางทีมันมีที่ไปรษณีย์ด้วยนะ ไปรษณีย์ เอาไปขอไปส่งไม่โทรหาลูกค้าก็มี ไม่โทรหาลูกค้า ไม่เอาของไปส่งลูกค้าไม่เจอลูกค้าไม่เอาของไปส่งรอลูกค้าอะไรนะมันมี มันมีเคสแบบนี้แต่น้อยมากร้อยเคสมีเคสเดียว เดี๋ยวให้ส่งข้อมูลไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอหัวหน้าแอดมินตอบมาว่าเป็นเพราะอะไรตอนนี้น่าจะกำลังเช็คให้อยู่ค่ะ เอ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เออถ้าพี่ไปไม่โทร มันก็จะมีแบบนี้นะถ้าพี่ไปมันจะมีบางเคสด้วยที่ที่ ไปรษณีย์ส่งของล่าช้าหรือไปรษณีย์ทำสินค้าเสียหายอ่ะเขาก็จะต้องเขาจะต้อง อ่าอันนี้ให้ดิฉันเหมือนกันนะคะดูแลให้ดิฉันก็คือสมมุติว่าของอะส่งไปตามปกติทุกอย่างเลยไม่ได้มีปัญหาแต่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นที่ไปรษณีย์ ก็มีบางเคสที่ไปรษณีย์จะต้องจะต้องจ่ายเงินดิฉันคืน หมายถึงว่าดิฉันเคลมของให้ลูกค้าอันใหม่ให้ลูกค้าแต่ไปรษณีย์ก็ต้องจ่ายค่าสินค้าให้ดิฉันใหม่ ถ้ามันมีถ้าเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากไปรษณีย์นะคะ แต่ร้อยเคสมีเคสเดียว อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนแอดมินว่าไง ไปรษณีย์บอกว่าของค้างอยู่ที่ศรีราชา ไปรษณีย์ไม่ส่งให้ลูกค้าเหรอคะ ตามให้ด้วยนะแล้วก็ ดูแลลูกค้าด้วย ถามลูกค้าว่า จะรับสินค้าใหม่หรือว่าจะขอเงินคืน เพราะทุเรียนน่าจะสุกไปแล้วมั้งหลายวันแล้วนี่ เออ แปลกมาก เป็นไปได้ไง แปลก แปลกจริง งง ไม่ค่อยมีเคสแบบนี้นะ <laughs> พี่พี่วิไล พี่วิไลเจอแจ็คพอตละปกติไม่ค่อยมีเลย โอเคดูแลให้พี่ด้วย อ่าถ้าเป็นอย่างที่ดิฉันพูดเลยคือถ้าเป็นเคสแบบนี้ไปรษณีย์จะต้องคืนเงินให้เราค่ะถ้าเขาไม่ส่งของให้ลูกค้าแล้วของค้างที่คลังพัสดุอย่างเงี้ยเหมือนตอนเนี้ยของไปไปค้างอยู่ที่ชลบุรีศรีราชาแล้วเขาไม่ยอมส่งอย่างเงี้ยไปรษณีย์ต้องรับผิดชอบด้วยการ โอนเงินคืนให้พี่วิไลคะเดี๋ยวให้แอดมินติดต่อไปนะ เออ worst case แบบนี้ แปลกมาก ได้ค่ะพี่วิไลขอโทษทีนะคะไม่ที่หนูเมื่อกี้หนูนึกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่เคสที่ว่าโอนให้มิจฉาชีพไง ส่วนใหญ่จะเจอถ้าเคสเป็นแบบนี้ก็คือลูกค้าไปโอนให้มันให้มิจฉาชีพแล้วก็มาทวงของกับเราไง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคสที่ของไม่ถึงก็คือโอนให้มิจฉาชีพฉ่ำ ก็โอนให้มิจแล้วก็มาทวงกับเราอย่างเงี้ยเออ ตายตายตายแล้ว ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ทำเรื่องอีกแล้ว ไปรษณีย์ทำเรื่องอีกแล้ว ไม่แต่ปกติอะปกติถ้าเป็น ผลไม้เขาจะส่งเร็วเลยค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นทุเรียนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาส่งให้เร็ว แต่มันลูกเคสนี้เป็นยังไง งง ปกติถ้าเป็นผลไม้เขาส่งเร็ว ส่งเร็วใช่ส่งดีค่ะถ้าเป็นผลไม้นะยิ่งเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกล่องผลไม้อะเขาจะแยกออกจาก พัสดุทั่วไปเลยนะคะเขาจะแยกออกจากพัสดุทั่วไปเลย เขาจะส่งไวมาก เดี๋ยวถ่ายช่างก่อนนะคะช่างช่างเขาจะ ต่อหลังคาแล้วทำไมช่างมาสองคนงงมาก แล้วบ้านฉันจะเสร็จตอนไหนเนี่ย เอาหลังคาไปก่อนแล้วกันอ่ะ อืม โหแล้วเดินชิวมากเธอ ดูหลังคามาแล้วนุ่น หลังคามาแล้วเธอ จะได้มุงตอนไหนยังไงเอ่ย ช่างมีสองคน ลงมาละปีนลงมาละ ปีนลงมาละ ไปคุยเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นคนที่โพสต์ด่าด่าฮุนเซนแต่เขาโกรธเรา <laughs> เดี๋ยวเขารู้ว่าเราด่าผู้นำประเทศเขาไม่ได้ไม่ได้ ต้องเบาๆ เพราะว่าเราโพสต์ด่าฮุนเซนฉ่ำเลย เดี๋ยวเขารู้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขารู้ เราต้องเงียบๆไปก่อนตอนนี้เราต้องเราต้องผูกมิตรกับช่างไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีคนทำงานให้เรา <laughs> เราต้องผูกมิตรไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีคนทำงานให้เรา <laughs> เดี๋ยวบ้านไม่เสร็จ เดี๋ยวบ้านไม่เสร็จเดี๋ยวบ้านไม่เสร็จ ทุกอย่างโอเคค่ะพี่ทุกอย่างโอเคค่ะอืมจบ <laughs> ทุกอย่างโอเคค่ะนู่นทุกคน <laughs> อยู่เป็น ทุกอย่างโอเคค่ะทำงานได้เลยค่ะ ทำงานได้เลยค่ะทุกอย่างโอเคเราเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะคะทุกอย่างโอเคค่ะ <laughs> ตลกอะไรล่ะ ตลกอะไรเราไม่ได้มีปัญหากับเราไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนบ้านเรามีปัญหากับฮุนเซน เราไม่ชอบฮุนเซนฮุนเซนมันจะทำสงครามอย่างเดียวไง เราไม่โอเคนะจุดจุดนี้ เราไม่โอเคนะจุดจุดนี้ <laughs> เราโอเคกับช่างแต่เราไม่โอเคกับฮุนเซน นี่ทุกคนดูหลังคาดิ ได้เขาฟังออก เขาฟังออกบางคนก็ฟังออกบางคนก็ฟังไม่ออกแต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบคนแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่จะฟังออก แต่ถ้าเป็นเด็กๆที่มาอยู่อะฟังไม่ออก แล้วเขาก็ไม่ให้ลูกเขาไม่ได้ส่งลูกเขาไปเรียนเพราะว่าเขาย้ายที่ทำงานบ่อยสงสารนะเด็กแบบลูกของแรงงานคนกัมพูชาดิฉันเห็นหลายเคสละเคสที่มาตัดต้นยางของของลุงหลังบ้านดิฉันก็เหมือนกัน เนี่ยเขาก็หอบลูกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วดิฉันก็ถามว่าเอ้าไม่ให้ลูกเรียนหนังสือเหรอลูกจะได้พูดภาษาไทยได้อะไรได้บอกว่าเรียนไม่ได้เพราะว่าเออเขาย้ายที่บ่อย เขาย้ายที่บ่อยหมายถึงว่าหมดสวนนี้เขาก็ไปสวนนู้นน่ะเขารับจ้างเหมาแบบตัดตัดต้นยางอ่ะ สวนที่เขาแบบโค่นยางแล้วก็ปลูกอย่างอื่นอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็จะไม่ได้เรียนแล้วเด็กพวกนี้ก็จะพูดไทยไม่ได้สื่อสารไม่ได้ ยกเว้นว่าอยู่นานจริงๆอยู่เป็นสิบสิบปีอ่ะจะพูดได้ อืม เป็นแบบนี้นะ เนี่ยกลับแล้วสี่โมง สี่โมงสี่สิบห้าก็เริ่มเก็บของแล้วเลิกงานห้าโมง เห็นข่าวเขมรถูกหวยสิบสองล้านยังไม่กลับเลยขออยู่ไทยต่อใครจะกราฟอยู่ไทยมันอันนี้กว่า เราไม่ได้แบบพูดนี่นะหมายถึงว่าระบบ อะไรหลายๆอย่างอะ มันดีกว่าไง ค่าเงินเอ่ยอะไรเอ่ยระบบการรักษาดูแล ระบบความเป็นอยู่มันดีกว่าถ้ามีตังค์อะนะ มันดีกว่า มันก็เหมือนพวก พม่าพวกอะไรนั่นแหละ เขาอยู่ไทยเขาก็ไม่อยากกลับเขาก็มาหาเงินเขากลับทีเขาก็เอาเงินไปสร้างบ้านสร้างอะไรเลยได้เงินไปแบบเป็นปึกๆอ่ะ เขาเดินเขาทำงานแบบเก็บนะพวกนี้เก็บตังค์เก่งนะ เขาเก็บตังค์แล้วเขาก็เอาเก็บพอเขาได้เยอะทีเขาถึงกลับแล้วเขาก็ไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่เขา อยู่อยู่เมืองไทยอ่ะเหมือนไม่มีตังค์แต่จริงๆเขามีเงินนะ เขามีตังค์นะพวกแรงงานพม่าแรงงานกัมพูชา อยู่แบบนี้เหมือนไม่มีตังค์นะ แต่จริงๆพวกนางมีตังค์ ขี้เหนียว ขี้เหนียว กินของฟรี กินของฟรีจริง กินของฟรีเก็บหมดนะเรี่ยไร่ใบทางกระทงกระถินไม่ทันได้ขึ้นหรอก จริงๆจริงๆ กระทงกระถินอะไรข้างทางเนี่ยไม่ทันได้ขึ้นหรอกเขาประหยัด เก็บทุกอย่าง จริงเก็บทุกอย่างบ่อนงบ่อน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวปลาเปอ ไม่เหลือ ก็วันนั้นอะวันนั้นตอนที่ทำกำแพงอะนางปีนลงไปเก็บผักบุ้งอะ <laughs> นะจริงนาง นางก็เนี่ยนางปีนลงไปเก็บผักบุ้งเนี่ยเนี่ยแต่ดีนะตอนนี้ล้อมรั้วแล้วผักบุ้งขึ้นเนี่ย ปกติเนี่ยนางปีนลงไปเก็บผักบุ้งฝั่งนู้นนะ ตอนที่ยังทำรั้วอยู่อะเนี่ยนางก็ลงไปยินแล้วก็ลงไปเก็บผักบุ้งเก็บอะไร แล้วก็ แล้วก็นางก็แอบมาหว่านแห แต่ก่อนตอนยังไม่ได้ล้อมรั้วนางก็หว่านแหบ่อปลากำนันกำนันก็ไม่รู้เรื่อง นะคะกำนันก็ว่าเอ๊ะทำไมปลาหายหมด <laughs> นางก็แบบนางก็แบบปีนแต่ก่อนมันจะมีมามีบันไดตรงนี้ปีนได้ตอนยังไม่ได้ทำกำแพงอ่ะ จริงตอนยังไม่ได้ทำกำแพง นางยังไม่ได้ทำกำแพงนางก็มีบันไดลงอันหนึ่งตรงนี้ แล้วนางก็มาแอบอยู่ตรงนี้ตอนนี้ แล้วนางก็หว่านแหช่ำนะคะมื้อเย็นช่ำๆ <laughs> ขอบคุณกำนัน งานบ้านดิฉันนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกำลุงกำนันนะคะที่ได้เลี้ยงปลาไว้ในบ่อเพื่อเป็นอาหารให้กับคนงานบ้านดิฉันค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ก็จริงๆเอาจริงๆ เอ๊ะแต่ก่อน แต่ก่อนแต่จริงๆก็แต่ก่อนยังไม่ได้ทำบ้านอ่ะมันจะมีรถมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ดิฉันก็ว่ารถมอเตอร์ไซค์ใครมันมาจอดตรงนี้วะ เอองานก็ไม่ได้ทำนะวันนี้คนงานก็ไม่มาทำไมมีรถมอเตอร์ไซค์โอ้สักพักสิคนงานปีนบันไดขึ้นมาจากตรงนี้คนงานปีนบันไดขึ้นมา ตรงนี้พร้อมกับแห <laughs> จะไปเหลือปะล่ะพร้อมพร้อมกับแหอันนึง <laughs> เนี่ยแล้วจะไม่ให้เขาเหลือตังค์ได้ไงเหลือตังค์แต่พ่ออ่ะดีมากเลยนะ พ่ออ่ะเขาดีตอนที่ทำปลาปลาอินทรีใช่ไหม ตอนที่ทำปลาอินทรีแดดเดียวอ่ะพ่อเขาก็จะเอาหางปลาหัวปลาอะไรอ่ะส่วนที่เราไม่ได้แล่ขายอ่ะเนื้อมันเยอะนะเนื้อมันเยอะนะช่วงตรงหัวมันอ่ะหัวกับช่วงหางมันอ่ะที่มันแบบมันแบบมันไม่ได้ขนาดอ่ะแล้วก็เอามาให้เขาอยู่เรื่อยนะ เอามาให้เขาอยู่เรื่อยนะตอนที่ทำอ่ะมันก็เอาไปแกงไปอะไรกัน อืม พ่อเขาดี พ่อเขาดีวันนั้นก็เอาเงาะเอาอะไรมา พ่อเขาดีพ่อเขามีน้ำใจพ่อเขาเป็นคนมีน้ำใจ พ่อนะพ่อเขาเป็นคนมีน้ำใจ เนี่ยแล้วนางก็จะแบบ ไม่ชอบวุ่นวายอยู่บ้านคนมันเยอะ บ้านมันติดใช่ไหมเป็นทำโรงงานทำอะไรนางก็จะแบบ ชอบหนีมาอยู่นี่คนเดียว ไม่ยุ่งกับใคร ไม่ชอบยุ่งกับใครไม่ชอบวุ่นวาย เป็นคนไม่ชอบวุ่นวาย <laughs> พูดน้อยต่อยหนัก นี่ ได้บุญใช่ก็ได้บุญ ได้บุญ นี่ มาแล้วเด้อมาเป็น มาเป็นอย่าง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 แล้วนะนี่ดู อิฐพร้อมอะไรพร้อมเดี๋ยวหลังคามาเดือนหน้า เห็นเห็นพี่วันลบบอกว่าหลังคามาเดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าหลังคาจะมาละ นิสัยแพรรี่เหมือนพ่อไหมไม่เหมือนค่ะดิฉันจะเป็นคนแบบ ปากเสียนิดนึงไม่ใช่เสียนิดนึงปากเสียเยอะเลย <laughs> พ่อเขาไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่ดิฉันมันชอบยุ่งกับคนอื่น มอ <laughs> ไม่เหมือนพ่อค่ะคนละเรื่องเลย ไม่รู้ได้ใครไม่รู้ ติดได้นิสัยป้าข้างบ้านมาค่ะ ดิฉันเป็นคนได้นิสัยป้าข้างบ้านค่ะไม่ใช่นิสัยเหมือนพ่อนะคะ <laughs> ไม่ใช่นิสัยเหมือนพ่อ จะเป็นคนแบบ พ่อเขาจะไม่ค่อยวุ่นกับใคร แล้วก็ดูรู้ว่าดูอะไรเข้าไป ไปไปแต่ตอนตอนเด็กดิฉันจะติดพ่อมากกว่าแม่นะเพราะว่าพ่อ พ่อไม่ค่อยตีไม่ค่อยดุ แต่ตอนเด็กอะจะไม่จะไม่ ไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะทุกวันนี้จะกลับกันนะพอโตขึ้นแล้วเราก็เข้าใจ เข้าใจนี่ไงนี่ไงทุกคนเนี่ย เนี่ยโทษนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้เลย รองเท้านี่เพิ่งเอาออกมาใส่นะเนี่ย เพิ่งเอาออกมาใส่นะไปเก็บไว้ตั้งนานสกอร์ ซื้อจนลืมบางทีลืมซื้อจนลืมใส่ ใส่กล่องใส่กล่องไว้มันนี้รื้อกล่อง ทำความสะอาดบ้านนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เจ้าคุณลาดวัดไส้ทองท่านจะมามาเยี่ยมค่ะ ท่านมาดีท่านมาฉันเพลที่จันทร์แล้วท่านจะแวะมามาดูบ้านดูอะไร แล้วก็แวะมาเยี่ยมมาฉันกาแฟ ท่านก็ ท่านก็เมตตาเราอะท่านเมตตาตั้งแต่เราเป็นพระนะ เมตตาตั้งแต่เป็นพระ ท่านรักเรามากจนท่านแบบ ก็คือจริงๆอะถ้าท่านไม่ได้แบบรักเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะท่านไม่ปกป้องเราท่านก็ได้ท่านสบายไปแล้วท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดไส้ทองไปอะไรไป ใช่ไหม แต่ว่า เออท่านบอกว่าเราอยู่กันแบบ ครอบครัวคนข้างนอกอะเวลาเขามองเขาก็มองอย่างหนึ่งแต่เราอะ แต่เราอะอยู่ด้วยกันเรารู้เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อเป็นลูกกันเห็นกันมาแต่เล็กแต่น้อย ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ